พี่น้องชาววาวทุกท่านวันนี้มาพบกันกับช่อง อ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเก่าเนาะครับ นี่มาลองสนูใบไม้ ครับสูตรหัวกระสุนใบโตสิบห้ามิลยาว หนึ่งเมตรสิบเซนขั้นเมตรหกสิบนะครับมาลองฟังเบิ่งครับ โอเคเนาะครับผม พอได้ฟังเนาะครับ ครับเริ่มลมมาแล้วครับผม ลมเริ่มมาแล้วครับแข่งทวนลมจากน้อยครับเสียงหลอกคือซั่ว คลิปนี้แค่นี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามฝากติดตามกันทุกคนนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับสวัสดีครับ